ไม่ได้หรอกนะ เธออยู่กับมายังมาตั้งหลายวัน ก็ต้องใช้เวลากับครอบครัวบ้างสิ นี่ฟังนะ แม่เธอน่ะร้องไห้ทั้งวันตั้งแต่ที่เธอเนี่ยหนีออกไปแบบนั้นเอาแต่นั่งอยู่ในห้องไม่หยุดเลย แล้วนี่จะเป็นห่วงสามี มากกว่าแม่ของตัวเองเหรอ ไม่ใช่นะ
บินที่ยาให้อภัยแบบนี้ แสดงว่าต้องมีแผนแน่ๆ ผลที่ตามมาต้องร้ายแรงแน่นอน
มีอะไรคะย่า ทำหน้าเครียดจังเลย ย่าโอเคไหม นี่โซนี่กลับมาบ้านแล้วนะย่า ไปเตรียมการดีไหมล่ะฮะ
คืนนี้แกจะทำอะไรเหรอ
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะย่า หนูไม่ขอบอกก็แล้วกันนะ ให้มาดูตอนร่วมงานเลยดีกว่า แล้วรออะไรอยู่ล่ะเนี่ย เอาไปสิไปเตรียมการจัดงานซะสิไป และโซนี่ ไปเตรียมตัวด้วยนะ ญาติญาติฝ่ายเจ้าบ่าวจะมาแล้วล่ะ พวกเขาจะได้ดูว่า บ้านทากุลจัดงานใหญ่มากแค่ไหน พวกเขาจะได้รู้ว่าการเกี่ยวดองกับถากุลน่ะมันดีแค่ไหน และฉันขอสาบานเลย รามาคันมิชรานะ จะไม่มีทางลืมงานนี้แน่นอน หมายความว่ายังไงยังไม่เรียบร้อยนะ จะจัดงานได้ก่อนงานปาร์ตี้หรือเปล่า ทำมันให้เร็วที่สุดด้วยล่ะเข้าใจไหม อย่าให้ช้า อ้าวย่า มาทำอะไรเหรอคะ
อย่าห้ามตัวเองไม่ได้นะสิ อย่ารู้จักแกดีนะบินที่ยา อย่ามั่นใจว่าแกเนี่ยวางแผนอะไรเอาไว้แน่เลย แกไม่ได้พูดต่อหน้าโซนนี้ ไหนบอกย่าสิ แกคิดอะไรอยู่ จะทำอะไรกับโซนีและมายังฮะ ตอบมาสิ ย่ามั่นใจว่าแกยังไม่ให้อภัยสองคนนั้นแน่นอน
นี่ย่าคะ หนูให้อภัยพวกเขาแล้ว ถ้ายังไม่ให้อภัยเนี่ย สองคนนั้นได้ตายไปแล้ว แต่ว่าหนูเนี่ย ก็ให้อภัยในแบบของหนูเอง
คิดจะซื้ออะไรเนาะ
ไม่เอาสิย่า หนูไม่พูดดีกว่า หนูจะลงมือทำ หนูจะให้ชาว Begusarai ได้เห็นเรื่องราวมหาภารตะ แต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือ งานนี้จะต้องมีคนที่ต้องอับอายขายขี้หน้า เพราะมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่มันจะต้องมีคน ต้องเสื่อมเสีย
หมายความว่าอย่างไง แกจะทำอะไรของแก
คอยดูก็แล้วกันนะย่า ลูกชายหนูจะเป็นพระเอก และอนัญญา จะเป็นคนโดนลงโทษ
สวัสดีครับคุณรามคานสวัสดีครับ
เออเดี๋ยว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  นายเป็นใครแล้วนี่มันอะไรกันนะ
อ๋อนี่คือของขวัญนะครับ
อ๋อ
คุณนายจัดงานแต่งงานให้กับโซนีกับมายังครับและนี่ก็เป็นเอ่อ เป็นบัตรเชิญครับ ขอเรียนเชิญไปที่นั่นด้วยนะครับแล้วก็ไปกินอาหารด้วย
อันนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสินี่
<laughs> ไปละไม่อยู่แล้วหมดหน้าที่
เฮ้ย ฮัลโหล
สวัสดีคุณมิชรา
คุณบินทิยา
นี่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  เราเน่ะเป็นญาติกันแล้ว ได้ของขวัญของฉันแล้วสินะ
นี่มันอะไรกัน
ก็ไม่มีอะไร คุณมิชรา นี่คือความห่วงใย ฉันน่ะลืมอดีตไปแล้วล่ะนะ ฉันยอมรับโซนีกับมาอย่างแล้ว ส่วนคุณก็ควรจะลืมมันซะ แล้วก็มาที่บ้านเราด้วยคืนนี้นะ มาสนุกกับงาน กับลูกๆหลานๆของเรานะ มีอะไร เงียบทำไมเหรอ
คุณให้อภัยสองคนนั้นแล้วจริงๆเหรอ
ก็มาสิ จะได้รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ มาที่บ้านของเรา มาดูว่าฉันจะแสดงความรักยังไง แล้วก็ พาลูกสาวมาด้วยนะ ที่จริงเนี่ยเธอเป็นสาเหตุที่ฉันเปลี่ยนใจด้วยซ้ำไป
โอเค
โอเค บายนะ
แล้วเจอกัน
พ่อคะ หนูว่านะ บินที่ยาจะลืมอดีต แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งของความสุข ของพวกเรานะคะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย บินทิยาถากูรจะให้อภัยสองคนนั้นจริงเหรอ?